อย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ
มาดูกันว่าจิ้มกับซอสพริกจะอร่อยแค่ไหน
ใบปอไม่กล้าเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ แม่เกดกับน้องใบปอนะคะ ก็จะมาเล่นเกมสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเกม
จับฉลากขนมปังกินอะไรถึงจะอร่อย
ใช่แล้วนะคะ เอาขนมปังมาจับฉลาก จิ้มกับซอสอะไรถึงจะอร่อยนะคะ
ค่ะ
ซอสของเรามีทั้งหมดกี่อย่างคะน้องใบปอ
แปดอย่าง
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดแปดอย่างนะคะ มีซอสอะไรบ้างเรามาดูกันเลย
ซอสแม็กกี้
อันนี้คือ
วาซาบ
วาซาบิ
ิ พริกเผาแยมสตรอเบอรี่พริกป่นซอส
ซอสพริกค่ะ
พริก ซอสมะเขือเทศแล้วก็
ช็อกโกแลต
ค่ะ
นี่นะคะ ซอสของเรามีทั้งหมดแปดอย่างแปดชนิดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แม่เกดก็ทำฉลากไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดแปดอย่าง
แล้วก็ขนมปัง
วันนี้เราจะใช้ขนมปังเป็นแครกเกอร์นะคะ เป็นขนมปังแครกเกอร์ เดี๋ยวเรามาให้น้องใบปอจับฉลากกันเลยค่ะ ว่าขนมปังของน้องใบปอจะจิ้มกับอะไรก่อนดี ซอสพริกค่ะ น้องใบปอต้องเอาขนมปังจิ้มกับซอสพริกแล้วนะคะ มาดูกันว่าจิ้มกับซอสพริกจะอร่อยแค่ไหน
ไม่ปอไม่กล้าเลยนะเนี่ย
กินไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติ
ก็คือว่าซอสพริกอะค่ะ มันเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ขนมปังถ้ามันมารวมด้วยมันจะเผ็ดนิดหน่อยก็เลยแบบอร่อยค่ะ
ค่ะ สรุปว่าซอสพริกผ่านนะคะ ต่อไปเรามาจับอย่างที่สองกันเลย ซอสอะไรดีถึงจะอร่อย เป็นซอสอะไรคะ
วาซาบิเหรอ
แม่มองไม่เห็นค่ะลูก เป็นพริกเผานะคะ
ที่เผาเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วค่ะขนมปังจิ้มพริกเผา
อุ้ย
มาดูกันว่าขนมปังจิ้มกับพริกเผาจะอร่อยหรือเปล่า เอาไปอีกค่ะ จิ้มนิดเดียวเอง เป็นยังไงคะ
ไม่รู้สึกเผ็ด
ไม่รู้สึกเผ็ดเลย หอมไหมคะ
หอมค่ะ อร่อย
หอมพริกเผานะคะ
สรุปว่าพริกเผาผ่านค่ะ
ค่ะน้องใบปอให้ผ่านนะคะ ต่อไป ตัวที่สามกันเลย
เดี๋ยวให้วาซาบิเดี๋ยวให้วาซาบิ
ได้อะไรได้อะไร
ช้าช้า
ชอช้างนั่นก็คือ ซอส เป็นช็อกโกแลตนะคะ ขนมปังจิ้มกับช็อกโกแลต ตัวนี้น่าจะอร่อยนะแม่ว่า
ค่ะ น้องเคยน้องใบบัวเคยกินมาเยอะมาก
ใช่ไหมคะ น้องใบปอชอบกินนะคะ แครกเกอร์กับช็อกโกแลตเนี่ย ให้แม่ทำให้กินทุกวันเลย นู่น พูดไม่ออก ได้แต่ยกโป้งใช่ไหมคะ อร่อยจนต้องยกโป้งให้เลย น้องใบปอชอบกินนะคะ อ่ะมีแถมค่ะ มีแถม เพราะว่าเป็นของโปรดเลย อร่อยสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้เพื่อนๆลองกินดูนะคะ แครกเกอร์กับซอสช็อกโกแลต อร่อยมากเลย ต่อไปเรามาจับ ซอส อันดับต่อไปเลยค่ะ ได้อะไรด
อันที่สามนะคะ
ี ตัวนี้เป็นอะไรคะ แยมสตรอเบอรี่ค่ะ
ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย น้องใบปอบอก
วายชิ้นใหญ่เกิน
น่าจะอร่อย ชิ้นใหญ่ก็หักออกค่ะ จิ้มซอส สตรอเบอรี่ไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ใส่แยม อือหือ อร่อยมาก อร่อยสุด
รสชาติของสตรอเบอรี่มันก็เหมือนสตรอเบอรี่จริงๆแต่แค่มันเป็นแยมค่ะ
ๆ ค่ะ สรุปว่าอร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปผ่าน
ผ่าน
ต่อไปเรามาดูกันเลย
แม่จ๋าปลากะปิเอ้ย เอ่อ อะไรนะ
วาซาบิ
วาซาบิมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเหรอคะ
วอแหวนค่ะ น้องใบปอได้ ซอสมะเขือเทศค่ะ ขนมปังจิ้มซอสมะเขือเทศจะอร่อยหรือเปล่านะ
เสร็จ ต้องอร่อยสิน้องแม่ป๊อปเป็นคนชอบซอสมะเขือเทศ
ไหนจิ้มไปเลยค่ะ จิ้มเยอะๆเลย
อืม
อืม อร่อยอีกแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย เป็นยังไงบ้างคะ ขนมปังจิ้มซอสทั้งแปดอย่าง มีอะไรอร่อยบ้างเอ่ย
แยมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ
ใช่แล้ว มีสามอย่างใช่ไหมคะ ที่น้องใบปอชอบแล้วก็อร่อยที่สุด โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ กับจับฉลาก ขนมปังจิ้มกับซอสอะไรถึงจะอร่อยนะคะ
จิ้มซอสอะไร จะอร่อย
น้องใบปอก็สนุกไหมคะวันนี้
สรุปก็น้องเบลชอบช็อกโกแลต
แล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะ เดี๋ยววันหลังคุณแม่นะคะ จะพาน้องใบปอมาเล่นเกมอีก น้องใบปอเล่นไหมคะ โอเค
แต่ขออย่าเอาวาซาบิ
<laughs> วาซาบิเหรอคะ
น้องใบปอไม่ค่อยชอบ
โอเค โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะน้องใบปอนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ love love.